กลางป่าใหญ่ในภาคเหนือของประเทศลาวซึ่งเป็นพื้นที่ห่างไกลจากความเจริญ มีชาวบ้านกลุ่มหนึ่งอาศัยอยู่ ในหมู่บ้านเล็กๆ ที่รายล้อมด้วยต้นไม้สูงใหญ่ หนาทึบและเงียบสงบ ทุกคนในหมู่บ้านนี้เคารพธรรมชาติ เพราะพวกเขาเชื่อว่าป่าเป็นที่อยู่ของวิญญาณและสิ่งลี้ลับ ที่ไม่อาจมองเห็นได้ แต่ในป่านี้มีตำนานหนึ่งที่ถูกเล่าขานมาหลายชั่วอายุคน ตำนานเกี่ยวกับ เสือสมิง เสือสมิงไม่ใช่เสือธรรมดา แต่เป็นเสือที่มีวิญญาณของมนุษย์สิงอยู่ มันสามารถแปลงกายเป็นมนุษย์ได้เพื่อหลอกล่อเหยื่อและกินเนื้อ ในยามที่แปลงร่างเป็นมนุษย์ มันจะดูเหมือนคนปกติ แต่จะมีบางอย่างที่ผิดปกติเช่นกลิ่นเหม็นของเลือด หรือเงาที่เป็นรูปเสือชาวบ้านเชื่อกันว่า หากใครเดินเข้าไปในป่าลึก โดยไม่ได้รับการปกป้องจากเครื่องรางที่ศักดิ์สิทธิ์ อาจจะเจอเสือสมิง และไม่มีวันได้กลับมา ในคืนหนึ่งมีชายหนุ่มคนหนึ่งชื่อว่า น้อย เป็นพรานหนุ่มที่เชี่ยวชาญเรื่องการล่าสัตว์ เขาอาศัยอยู่กับแม่ ในกระท่อมเล็กๆ ริมป่าน้อยเป็นคนกล้าหาญและไม่เชื่อในตำนานเสือสมิง เขาได้ยินเรื่องเล่าของผู้เฒ่าผู้แก่หลายครั้ง แต่ไม่เคยสนใจ เพราะคิดว่ามันเป็นเพียงเรื่องหลอกเด็ก เช้าวันหนึ่ง น้อยตัดสินใจออกล่าสัตว์ เข้าป่าตามปกติเขาเดินเข้าไปลึกกว่าที่เคย เพราะอยากหาสัตว์ใหญ่ น้อยไม่กลัวอะไรเลย แม้ว่าจะได้ยินเสียงแปลกๆ จากป่าลึก ขณะที่เขากำลังเดินล่าสัตว์ ก็มีเสียงเหมือนเสียงคนเดินตามมา เขาหยุดหันกลับไปดูแต่ไม่เห็นอะไร น้อยคิดว่าอาจจะเป็นแค่สัตว์ป่า ตัวเล็กๆ จึงไม่ได้ใส่ใจและเดินต่อไป จนกระทั่งเย็นใกล้พลบค่ำน้อยพบกับรอยเท้าเสือ ขนาดใหญ่ รอยเท้านั้นใหม่มาก ราวกับว่าเสือตัวนี้อยู่ใกล้ๆเขา น้อยจึงตัดสินใจตามรอยเท้าไป หวังจะได้เสือตัวใหญ่ เพื่อเอาเนื้อมาทำอาหาร แต่ยิ่งเดินตามรอยเท้าไปลึกเท่าไหร่ ป่าก็ยิ่งเงียบสงัด ผิดปกติไม่มีแม้แต่เสียงนกหรือแมลง จู่ๆน้อยก็ได้ยินเสียงผู้หญิงร้องเรียกชื่อเขาเสียงนั้นฟังดูอ่อนหวานและคุ้นเคย น้อยแปลกใจเพราะเขาไม่ได้บอกใครว่าจะมาป่านี้ และไม่มีใครรู้ว่าเขามาไกลขนาดนี้ เสียงนั้นเรียกชื่อเขาอีกครั้ง คราวนี้ใกล้ขึ้นเรื่อยๆ น้อยเริ่มรู้สึกขนลุก แต่ด้วยความอยากรู้อยากเห็น เขาจึงตัดสินใจเดินตามเสียงไป ไม่นานเขาก็พบกับหญิงสาวคนหนึ่งนั่งอยู่ใต้ต้นไม้ หญิงสาวคนนี้มีใบหน้าสวยงาม และสวมชุดพื้นเมืองแบบชาวเหนือ เธอมองมาที่น้อยด้วยรอยยิ้มแปลกๆ น้อย สงสัยว่าผู้หญิงคนนี้เป็นใคร และมาทำอะไรในป่าลึกเช่นนี้ เจ้าเป็นใครมาทำอะไรที่นี่ น้อยถามอย่างระแวง หญิงสาวไม่ตอบ แต่เพียงแค่ยิ้มแล้วลุกขึ้น เดินเข้ามาใกล้ๆเขากลิ่นของเลือดคละคลุ้งไปทั่วอากาศน้อยรู้สึกไม่สบายใจ และก้าวถอยหลัง แต่หญิงสาวกลับแปลงร่างเป็นเสือ ขนาดใหญ่ตรงหน้าเขา ภาพที่เห็นทำให้น้อยตกตะลึง เสือสมิง มันยืนตระหง่านด้วยดวงตาสีแดงฉาน เงาที่สะท้อนในแสง เผยให้เห็นร่างเสือที่น่ากลัว น้อยตัดสินใจวิ่งหนีสุดชีวิต เขาวิ่งลัดเลาะไปตามทาง ในป่าท่ามกลางเสียงคำรามของเสือสมิง ที่ไล่ตามมาติดๆ เสียงฝีเท้าหนักแน่นและลมหายใจของมันทำให้หัวใจของน้อยเต้นระรัว เขารู้สึกว่ามันอยู่ใกล้ แค่เอื้อม เมื่อใกล้จะถึงหมู่บ้าน น้อยหันกลับไปมอง อีกครั้งแต่เสือสมิงกลับหายไปอย่างไร้ร่องรอย เมื่อถึงหมู่บ้าน น้อยรีบไปหา ตาเพียร ผู้เฒ่า ของหมู่บ้านที่เชี่ยวชาญเรื่องเวทมนต์และเครื่องรางน้อยเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมด ด้วยความตื่นตระหนก ตาเพียรได้ยินเรื่องนี้แล้วก็ถอนหายใจ เจ้าเจอเสือสมิงเข้าแล้วจริงๆ ตาเพียรพูดพร้อมหยิบเครื่องรางเก่าๆออกมา มันเป็นเสือที่เคยเป็นมนุษย์มาก่อน แต่เมื่อมันได้ฆ่าคนมากพอ วิญญาณของมันก็ถูกสิงสู่ในร่างเสือ และมันจะกลายเป็นเสือสมิง เจ้าต้องระวังตัวให้ดี ตาเพียรมอบเครื่องรางศักดิ์สิทธิ์ให้กับน้อย พร้อมกับแนะนำให้ทำพิธีขอมา และปัดเป่าสิ่งชั่วร้าย ไม่เช่นนั้นเสือสมิงอาจจะตามมาฆ่าเขาในคืนต่อไป น้อยรับเครื่องรางด้วยความขอบคุณ และกลับไปยังบ้านของเขา คืนนั้นน้อยยังคงรู้สึกหวาดกลัวกับสิ่งที่พบเจอ แม้จะมีเครื่องรางอยู่ในมือ เขาก็ยังไม่วางใจ เขาปิดประตูบ้าน และนั่งสวดมนต์จนกระทั่งดึกดื่น แต่ทันใดนั้นเองก็มีเสียงเคาะประตูดังขึ้น น้อยรู้สึกเย็นวาบทั่วทั้งร่าง เสียงนั้นดังขึ้นอีกครั้งพร้อมกับ เสียงเรียกชื่อของเขา เสียงนั้นเป็นเสียงเดียวกับที่เขาได้ยินในป่า หญิงสาวที่เขาเจอ น้อยไม่กล้าเปิดประตู แต่กลับไปมองผ่านช่องเล็กๆ บนหน้าต่างเห็นเงาของหญิงสาวยืนอยู่หน้าบ้าน ดวงตาของเธอเป็นสีแดงฉาน ใบหน้าเปื้อนเลือด น้อยรู้ทันทีว่านั่นคือ เสือสมิงที่ตามเขามา ทันใดนั้น น้อยตัดสินใจหยิบเครื่องรางขึ้นมาถือแน่น และสวดมนต์ขอให้มันปกป้องเขา เสียงเคาะประตูดังขึ้นเรื่อยๆ และหญิงสาวเริ่มขู่ว่าจะพังประตูเข้ามา แต่เมื่อแสงแรกของวันส่องผ่านเข้ามา เสียงทั้งหมดก็เงียบหายไป หญิงสาวคนนั้นและเสือสมิง หายตัวไปทันทีน้อยรอดมาได้หวุดหวิด หลังจากเหตุการณ์ในคืนนั้น น้อยไม่เคยกล้าเข้าไปในป่าลึกอีกเลย เขาใช้ชีวิตอย่างระมัดระวัง และพกเครื่องรางติดตัวตลอดเวลา ชาวบ้านต่างก็เล่าขานถึงเหตุการณ์นี้กันไปทั่ว ว่าเสือสมิงนั้นนอ ยังคงเฝ้ารออยู่ในป่าลึกเสมอ และหากใครได้ยินเสียงเรียกจากป่าที่แปลกประหลาด พวกเขาจะต้องหนีให้ไกลจากมัน เพราะเสือสมิงไม่เคยล้มเลิกการล่า